เราจะพัฒนาด้านการเรียนการสอนไปทำไม เรามุ่งมั่น ศึกษา วิจัย สร้างนวัตกรรม ไปเพื่ออะไร เราเป็นเลิศด้านการรักษาและบริการไปเพื่อใคร
คนไทยเป็นโรคไตกันมาก แต่เราสามารถป้องกันและลดโรคไตได้ ด้วยความร่วมมือของชุมชน และด้วยนวัตกรรมที่เข้าถึงประชาชน
ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณอีกต่อไป ส่องกล้องผ่าตัดกระดูกสันหลัง แผลเล็กเจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว
เพิ่มความมั่นใจให้พ่อแม่ผู้ปกครองยุคนี้ ด้วยแอปพลิเคชันคุณลูก ผู้ช่วยสร้างเสริมสุขภาพเด็กตั้งแต่เกิดจนเติบโต
โรคหัวใจ มะเร็ง หรือพัฒนาการช้า อาจจะไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมอีกต่อไป เรามาถอดรหัสพันธุกรรม แล้วก็ไขความลับสุขภาพกันครับ
อาหารเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องทานนะคะ แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเปลี่ยนให้เป็นนวัตกรรมอาหารเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ด้วยอีกค่ะ
เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาในผู้ป่วยสูงอายุ โดยการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติก โดยไม่ต้องผ่าตัด
การผ่าตัดโรคหลอดเลือดแดงโป่งพอง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย
อัมพฤกษ์อัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองโมยาโมยาป้องกันรักษาได้ด้วยการผ่าตัดต่อหลอดเลือดสมองครับ
ไอ วี เอฟ Innovation งานของเราคือการสานฝันให้ครอบครัวใครหลาย ๆ คน
เราสร้างนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ในการรักษาผู้ป่วยวิกฤต เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศระดับสากล Smart ไอ ซี ยู
หากคุณกังวลเรื่องการดมยาสลบ โปรดวางใจให้เราดูแล เงือกน้อยอุ่นไอรัก พร้อมดูแลคุณ
มะเร็งตับรักษาได้ด้วยวิธีทางรังสีร่วมรักษา แผลเล็ก ปลอดภัย หายห่วง
เพราะความดันโลหิตสูงเป็นต้นเหตุของโรคอัมพาต โรคหัวใจ และอัตราการตาย เราจึงตั้งใจรักษาความดันโลหิตสูงของคุณ โรคความดันโลหิตสูง เรื่องเล็กน้อยมหาศาล
ตับแข็ง มะเร็งตับ รักษาได้ด้วยการปลูกถ่ายตับ New Liver New Life
เพราะทารกเกิดก่อนกำหนด มีอัตราตายและภาวะแทรกซ้อนสูง เราจึงบูรณาการการดูแลทารกอย่างครบวงจร Best Practice in Preterm Care
เพราะน้ำนมแม่คือสารอาหารที่มีคุณค่าที่สุดต่อลูกน้อย เราจึงทำการพาสเจอไรส์น้ำนมแม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สุดต่อทารกที่มีภาวะเจ็บป่วยค่ะ
อุตส่าห์รอดตายจากภาวะหัวใจหยุดเต้นทั้งที แต่หากว่าตื่นไม่ดี เรามีวิธีการรักษา ด้วยการลดอุณหภูมิร่างกายเพื่อ save สมอง หากรอดตายแต่ตื่นไม่ดีให้เป็นหน้าที่ของเรา
มะเร็งเต้านม วินิจฉัยเร็ว รักษาได้ มีโอกาสที่จะหายขาด ร่วมกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี Breast Cancer What we do Where we go.
มอเตอร์แลนซ์ การแพทย์ฉุกเฉิน เข้าถึงเป็นเลิศเพื่อประชาชน
ที่อื่นเขาก็มีกัน คราวนี้แหละ ประชาชนชาวอีสานจะได้มีบ้าง ดี บี เอส The New Hope
คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เราเป็นเลิศเพื่อประชาชน